ไทยเป็นไงบ้างคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
อยากไปเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่
พูดภาษาไทยได้อยู่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ได้เปล่า
เออ
พูดได้นิดหน่อย
เอาไปนะ
เ
อ่ะพี่วินช่วงนี้บินบ่อยมากแทบไม่ได้อยู่เมืองไทยเลย
ใช่ครับโอ้โฮ บินกระหน่ำมากเลยครับคือบินแบบว่าประเทศหนึ่งเสร็จอิเวนต์ปุ๊บบินต่อไปอีกประเทศหนึ่งเพื่อไปอิเวนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่บินเยอะมากๆหลายประเทศมากๆครับ
อืม แล้วได้ไทม์ไลน์ของเราช่วงนี้คือทำงานต่างประเทศเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ครับเพราะด้วยด้วยความที่อิเวนต์ต่างประเทศค่อนข้างเยอะด้วยตอนนี้แล้วก็รวมถึงผมจะมีหนังด้วยที่เป็นของฟิลิปปินส์นะครับก็เลยต้องไปโพรโมตที่นู่นด้วยแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ที่นู่นด้วยครับก็เลยบินบ่อย
เป็นไงฮะกับการทำงานที่แบบต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
เราตื่นเต้นนะเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเวลาเราไปที่ใหม่ๆเรากลายเป็นแบบเหมือนแบบเด็กใหม่อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่นี่ก็อาจจะแบบคุ้นชินกับพี่ๆทุกคนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราไปสถานที่ต่างประเทศไปประเทศใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่างเวลามันคนเขาจับตามองมากๆมันต้องทำหน้าไงหรือว่ามันต้อง
เออเวลาอยู่อยู่
ทำได้เลยเหรอ
เวลาวางตัว
ท่ามกลางเออ
ไม่ไม่แบบว่า
วางตัววางตัว
เออ
ฮะ
วางตัว
กระแส
เวลา
วางตัว
แฟลชที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเมืองไทยเราคุ้นเคยกระแสแฟลชแต่
มาตัว เราก็ยิ้มนิดหนึ่งไว้ก่อนยิ้มแบบอย่าเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อ่า
ประมาณไหน ลองซิลองซิลองซิเวลาไปเออ
อันไหนนะ test ซิอ่ะแสงแฟลชอ่ะ เอามาจากอินโดนีเซียเออ
ประมาณนี้ขึ้นนิดหนึ่ง
<laughs>
เราก็ตลก
<laughs>
จริงๆกับแฟนคลับแต่ละประเทศที่เราไปเจอมันแตกต่างกันไหมวิน
ครับ ผมว่าก็ เรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละประเทศครับอย่างอย่างอย่างประเทศฟิลิปปินส์แล้วกันเนาะเพิ่งไปมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
อ่า
energy เขาจะเยอะมากๆเขาจะมีความแบบ เสียงดังมากแบบว่า cheer up เราเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างประเทศเอ่อญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะน่ารักมากจะเงียบจะนิ่งๆเชียร์เราเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบ culture อะไรพวกนี้มากกว่า
ช่วงที่ผ่านมาต้องทำอีเวนต์อะไรบ้างคะหนังแฟน
มีไปหนังครับผมแล้วก็มีไปอิเวนต์ของ Tiffany มีของ Prada Beauty ครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะหนังเยอะเพราะว่าหนังจะต้องบินกลับแล้วก็บินไปเพราะว่าเรามีงานที่ไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บินกลับไปใหม่ทำคอนเทนต์ไปโพรโมตหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนังนี่ขายกี่ประเทศอะ
ตอนนี้ที่ confirm ว่ามีสามประเทศครับก็จะมีฟิลิปปินส์มีสิงคโปร์แล้วก็มีไทยครับแต่ว่าเห็นว่าจะมีอีกหกประเทศที่เพิ่มขึ้นมา
อืม
ใช่
จริงๆในเรื่องสุขภาพเราต้อง fit and firm หรือต้องอัดวิตามินเยอะแค่ไหน
เออดูเลย
จริงๆก็ใช้เยอะมากเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราเพลียมากเพราะเวลาจริงๆเราเหมือนแบบขึ้นเครื่องบินอะครับเหมือนเราได้นอนบนเครื่องบินก็จริงแต่ว่าพอเวลาเราลงมาเราก็ยังรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยมันอาจจะเป็นเรื่องของแรงกดอากาศข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องรักษาสุขภาพเหมือนกัน
ก็คือกินมากระลองเพิ่มพลังเหรอ
เติมพลัง
อะไร
กินมากระลองเพิ่มพลัง
กินมากระลองเพิ่มมากระลองเอง
<laughs> ประมาณนั้นครับเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวที่ช่วยอะไรครับเนี่ย
ที่มากันหลักพลัง
ไม่แต่ต้องเพิ่มพลังตัวเองยังไงอะ
<laughs> จริงๆคือเพิ่มพลังยังไงหมายถึงว่าแบบพักผ่อนยังไงใช่ไหมครับ
เออหมายถึงเวลาที่มันเออเวลาที่มันแบบต้องทำงานเอง
ก็ก็บนเครื่องแล้วก็ไปถึงที่นู่นส่วนใหญ่ก็ถ้าว่างก็จะนอนที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
นี่ถ้ามีวัน ถ้ามีวันว่างหนึ่งวันคือนอนอย่างเดียวเลย
ครับ อ๋อไม่นอน <laughs> ไม่ได้นอนครับ คือจริง ๆ ทุกวันนี้ทำงานทุกวันเลยต่อให้ผมไม่ได้มีงานในวงการ ผมก็ต้องดูเรื่องของหลังบ้านที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับของร้านสุรีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำงานทุกวันเลย
อ่าฮะ เฮ้ยเอาอย่างอย่างเราต่างประเทศเราจะดูยังไงเรื่องดูร้านหรือ
ใช่ ประชุมออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะโทรศัพท์อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาที่เราว่างขับรถหรือว่านั่งรถไปอีเวนต์ระหว่างนั้นเราก็จะใช้เวลาคุยโทรศัพท์ตลอดอะไรเงี้ยครับ
มีเก็บบ้างสำหรับชีวิตตัวเองที่แบบสบายสบายมีมั้งไม่มี
<laughs> น่าจะมีตอนแก่
เอา
โอ้เราเหนื่อยตอนนี้เราจะได้สบายตอนแก่
ไม่ดูหน้าพี่อีทด้วย
เดี๋ยวนะคือทำงานเออ
ดูหน้าพี่อีทด้วย
<laughs> ตาพี่ลามากเลยตอนนี้ <laughs> ครับ
แปลว่าคือทำงานอัดช่วงนี้เพราะว่าแบบเพื่ออนาคตอย่างเงี้ยหรอ
ไม่หรอกก็คือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบยังมี passion มากๆเรายังอยากทำงานมากๆเรายังมีไฟในการทำงานเยอะมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากทำใช้ช่วงเวลาตรงเนี้ยทำให้มันเต็มที่ให้มันสุดๆเลย
คือ ช่วงนี้ก็คือ ร่างกาย happy จิตใจ happy ไหมคะ
happy ครับ happy ครับสบายดีครับใช่สบายดี
อย่าง goal ของเรื่องงานเนี่ยสำหรับวินมัน ไต่ระดับขึ้นมาไหมอย่างอาจาก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเวลาเขาจัดโผหรือจัดอะไรจะมีชื่อวินติดอยู่ตลอดเวลาอย่าง goal ของวินปีถัดไปถัดไปจะเป็นยังไง
อะไรนะครับ
โกโกเป้าหมายต่อไป
goal อ๋อ
เป้าหมาย
เป้า
เป้าหมาย
เออ
หมายถัดไป
อ๋อเป้าหมายถัดไปก็คือจริงๆถ้าในวงการเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมงานกับศิลปินต่างประเทศมากยิ่งขึ้นอยากจะร่วมงานกับต่างประเทศมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็เหมือนเป็น gateway ที่จะทำให้ตัวผมเองด้วยแล้วก็วงการบันเทิงไทยด้วยที่จะมีมีแรงผลักดันที่จะไปต่างประเทศให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้จะเห็นเป้าหมายของวินคือนักแสดงศิลปินอะไรไปไปทางทิศทางไหนมากกว่ากันคะ
ใช่ เออจริงๆผมว่าทั้งสองทางนะผมรู้สึกว่าผมก็ยังรักทั้งการแสดงแล้วก็รักทั้งการร้องเพลงด้วยก็รู้สึกว่าอยากอยากทำทั้งสองอย่าง
อืม
ใช่
แต่สายแฟชั่นเราก็ไม่แผ่วเลยนะ
ครับผมเพราะว่าเราเป็น บี เอ Prada
เอ
อ๋อ
เอาแวะขายของนิดนึงใช่
อ เออ
อ๋อ
อย่างสายวาไรตี้พี่วินก็ออกรายการวาไรตี้คนก็ชอบเยอะจะมีโอกาสเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ โอ้พิธีกรน่าจะไกลตัวผมมากๆเลยครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูอนาคตใช่ครับ
อ่าเร็วๆนี้เพิ่งมีกระแสข่าว
ขออนุญาตถามเมื่อวานเมื่อวาน
เออ
ครับ
เออพี่
พี่บายเพื่อนเราเพื่อนเรา
เออพี่ใบพี่ใบเขา
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
เออเขาดูมี
ครับ
ดีได้
ความสุขมากนะคะ
ครับก็จริงๆก็ เขามีความสุขผมก็มีความสุขผมก็ยินดีกับเขาด้วยครับผมก็ก็ดีใจกับเขาครับ
จริงๆพี่วินรู้รู้รู้มาก่อนไหมคะ
รู้มาก่อนไหมเอ่ย
จริงๆเราไม่ได้คือตั้งแต่ที่เหมือนเขาไม่ได้อยู่ในค่ายครับก็เหมือนแบบแยกไม่ได้ค่อยได้เจอกันเลย
อ่าอ่า
อ่า
น้อยมากๆผมบินบ่อยด้วยผมทำงานเยอะมากๆต่างไปต่างประเทศเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่พี่วินก็รู้จักเน่เนเน่ใช่ไหม
ใช่ๆรู้จักครับรู้จักเพราะว่าถ่ายซีรีส์ด้วยกันใช่ตั้งนานแล้วใช่ครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานด้วยกัน
ก็ร่วมงานกันตอนขั้นกูใช่ไหม อืม
เหมือนกันครับใช่
มีมีโอกาสไลน์ไปแสดงความยินดียัง
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเลยครับ
หรือแบบไปแซวไปอะไร
ไม่แต่
ไม่ได้ไม่ได้ขนาด
อย่างเงี้ย
ไป
แค่เห็น
นั้น
แซวไปอะไรเงี้ย
แซวไปกดเห็นไปกดหัวใจให้
ไปแซว
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นครับ
เขา
เขากลายเป็นพ่อหนุ่ม
ก็ก็แค่เห็นรู้สึกว่าเออเขาเขามีความสุขเราก็ดีใจกับเขาเท่านั้นเลยครับ
อ่า
บอกว่าเห็นเห็นไปกดหัวใจให้เขาด้วยตอนเขาโพสต์
ก็ เออ
ก็ก็ดีใจกับเขาไงก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็เหมือนเป็นแบบเขาคอย support เขาเสมอครับ
อืม
เห็นโหมดคุณข้างรักของเขาแล้วเป็นไงบ้าง
ได้เห็นไหมคะแบบที่เขาสัมภาษณ์หรืออะไรอย่าง
เออ ให้เขาสัมภาษณ์
ผมจะ
เงี้ย
เออ
ต้องเป็นยังไงอะผมก็เป็นผมเหมือนเดิมเนี่ยตอนนี้
เออ
ไม่ใช่พอเราเห็นเขาพอ
จริงๆพอเขาเห็นเออหมด
ครับ
เราเห็น
ข้างรักอ่ะ
อืม
ว่าเขาเป็นแบบ
มันแตกต่างจากคนที่รู้จักมั้ย
ก็ อืมผมว่าไม่อะผมอยู่กับเขาจนรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าแบบเขานิสัยเป็นยังไงเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ดีใจกับเขาแหละคือหมายถึงว่าคนไม่ว่าใครก็ตามที่มีความสุขเราเห็นเขามีความสุขเราก็เราก็เราก็รู้สึกว่ามีความสุขกับเขาไปด้วยใช่
เป็นยังไงเอออ่าอ่า อ่า
ตอนนี้ก็คือพี่วินก็ทำงานใช่ไหม
ใช่ทำงานเต็มที่ครับยังไงก็ฝากร้านมาการองด้วยนะครับ
เออ
พี่ตีมีเรื่องจะถาม
นะครับผมตอนนี้ก็มี
เอาคนสุดท้าย
มีสิบเอ็ดสาขาแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ราคาแล้ว
อู้ถ้าอย่างนี้ต้องมีเสื้อแล้วมั้งคอลเลคชัน
เออ
เอ้
ใหม่อ่ะ
ใช่
ยเสื้อเบเวเลนเหรอครับผมก็เดี๋ยวพอดีจะออกคอลเลกชันใหม่ด้วยนะครับเป็น
อ่า
home collection ฝากด้วยนะครับ
พี่ตีมีเรื่องจะถาม
อ่ะ
มีเรื่องจะถาม
อ่ะ อ่ะโอเคขอบคุณจาวิน
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
อาตีจะถามอะไรถามถามที่ถาม